วันเสาร์ที่ สิบเอ็ด ตุลาคม สองพันยี่สิบห้า วันนี้เป็นวันสุดสัปดาห์นะครับ ขณะเดียวกันก็ในประเทศไทยเราจะเป็นลองวีคเอนด์นะครับ เพราะว่าวันจันทร์นั้น ก็เป็นวันหยุด ในประเทศไทยที่สำคัญ และพ่อก็ จะได้นำพระวจนะของพระเจ้า มาแบ่งปัน กับเรา วันที่พระเจ้าจะได้มาสอนเราทุกวันนั้นไม่มีวันหยุดนะครับ เราจะต้องได้รับแสงสว่าง จากการเดินทางในชีวิตแต่ละวันด้วยพละกำลังแสงสว่างขององค์พระจิตเจ้าแต่ละวัน วันนี้ ภาษาจาก คาทอลิกระลึกถึง นักบุญในยุคสมัยของเรานะครับ ก็คือนักบุญจอห์น ที่ ยี่สิบสาม พระสันตะปาปานะครับ เป็นพระสันตะปาปาที่เราคุ้นเคย และที่เป็นวันที่ สิบเอ็ด ตุลาคมที่เป็นวันระลึกถึงท่าน ก็เพราะว่าเป็นวันที่ พระสันตะปาปาพระองค์นี้แหละ ได้เปิดสภา สังคายนาวาติกันที่สอง เมื่อวันที่ สิบเอ็ด ตุลาคม หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสอง นะครับ ฉะนั้น จึงมาถึงวันนี้ หกสิบสาม ปีนะครับ ถึงวันนี้ หกสิบสาม ปี เอกสารสำคัญมากของสภาสังคายนาวาติกันที่สอง สิบหก ฉบับ พ่อเองก็ อยากจะถามว่า เราคริสตชนคาทอลิกนั้น ได้ไตร่ตรอง และเคยเห็นเคยสัมผัส เคยอ่านแต่ละฉบับ หรือไม่อย่างไรนะครับ เพราะว่าเอกสารแต่ละฉบับนั้นจะมี ความสำคัญในการปฏิรูปพระศาสนาจักร อย่างเรียกว่าลึกลึกมากในยุคสมัยของโลกปัจจุบัน นะครับ อย่างไรก็ตามนะครับ วันนี้ก็เป็นโอกาสที่จะต้อง ดลใจเราผลักดันเรา ให้เราได้ใส่ใจ ในเรื่องคำสอนของพระศาสนาจักร ที่พระเยซูคริสต์ต้องการจะบอกกับเราผ่านทางพระสันตะปาปา จนมายุคปัจจุบันนี้นะครับ พระดำรัสของพระสันตะปาปาจอห์นที่ ยี่สิบสาม ที่เรียกว่า คุ้นกับเรามากนั่นก็คือ เมื่อพระองค์เริ่มต้นสมณสมัยนั้นพระองค์ได้ตรัสว่า ขอให้สายลม แห่งการเปลี่ยนแปลง เข้ามาสู่พระศาสนาจักร เพราะยุคหนึ่งเราก็เห็นว่าวาติกันหรือพระศาสนาจักรนี่ลึกลับมาก ไม่มีใครสามารถเข้าถึงได้เลย นะครับแต่ว่าเหมือนกับ ประตูหน้าต่าง ปิดอุดอู้ไปหมด นะครับฉะนั้นพระสันตะปาปาพระองค์นี้แหละอยากจะเปิดหน้าต่าง เปลี่ยนให้ลมเข้ามาอันนี้เรามีประสบการณ์ส่วนตัวของเราเองนะครับ ถ้าเราอยู่ในห้อง โดยเฉพาะห้องคนเจ็บคนป่วยถ้าปิดประตูหน้าต่างเปิดแต่แอร์ไม่เคย มาไม่เคยเปิดออกไปเลยเนี่ย มีแต่ ความอับชื้นมีแต่เชื้อโรคนั้นพระสันตะปาก็คิดแบบเดียวกัน ภาษาจักรเหมือนกันถ้ามัวแต่ปิดประตูหน้าต่างอยู่ก็ภายในก็คงจะมีแต่ความอับชื้น มีแต่เฉาไปมีแต่เชื้อโรคทั้งนั้นฉะนั้นจึงตัดสินพระทัย ขอให้สายลมและสายลมในที่นี้ก็คือ องค์พระจิตเจ้านะครับ และที่สำคัญนั้น พระองค์ต้องการให้เกิดการเปลี่ยนแปลง คนหลายคนกลัวการเปลี่ยนแปลงนะครับ ไม่อยากจะรับสิ่งใหม่ๆเรียกว่าเรียกว่าอยู่กับสิ่งเก่าๆซ้ำไปซ้ำมาไม่อยากจะเปลี่ยนแปลงฉะนั้น พระสันตะปาจึงตรัสคำนี้เป็นสัญลักษณ์ ในการเปิดประตูหน้าต่างพระศาสนาจักร โดยการประกาศสภาสังคายนาวาติกันครั้งที่สอง ในปี หนึ่งเก้าหกสอง นะครับคศ ตั้งแต่นั้นมานะครับทุกยุคสมัยก็มีการเปลี่ยนแปลงจนถึงวันนี้ พระอาณาจักรได้ เปลี่ยน พ่อเคยเทศตลอดเวลานะครับ สัจธรรมไม่เปลี่ยนนะครับ แต่วิธีการเทศการสอนการประยุกต์ใช้ ต้องให้ เหมาะกับยุคสมัย พระคัมภีร์หรือ พระบัญชา พระบรมราชโองการขององค์พระผู้เป็นเจ้าไม่เปลี่ยนแปลง นะครับองค์พระผู้เป็นเจ้าคือสัจธรรมที่เป็นจริง แต่การเจริญชีวิตการอธิบาย นั้นเปลี่ยนเปลี่ยนได้ให้เหมาะกับ ยุคสมัยโดยเฉพาะอย่างยิ่ง การใช้ภาษานั้น ต้องใช้ภาษาสามารถสื่อได้ และต้องตรงกับความเป็นจริง ฉะนั้น พระเจ้าพระวจนะของพระองค์นั้น ได้ไปสู่ทุกวัฒนธรรม แต่เราจะอธิบายอย่างไร ฉะนั้นเราจะต้องใส่ใจ เรื่องการ เรียนรู้วัฒนธรรมประวัติศาสตร์ สารพัดอย่างที่เราจะต้องสามารถขอพระจิตเจ้านำทางเรานะครับ พระสันตะปาทุกพระองค์นะครับที่สืบตำแหน่งจาก จอห์นที่ยี่สิบสามนั้น ก็ได้เริ่ม นะครับ ที่จะ ให้พระศาสนาจักรนั้น มีความต่อเนื่อง นะครับและก็สามารถที่จะประกาศ ข่าวดี และไปปฏิบัติตามได้อย่างแท้จริง จอห์นที่ยี่สิบสามนั้นเป็นบุคคลที่เฉลียวฉลาดมีไหวพริบมาก อย่างรู้ล่วงหน้า อย่างคมชัด จึงพา สภาพระสังคายนานั้น ไปสู่ โลกใหม่มิติใหม่ นะครับฉะนั้นจึงเชิญ บรรดา ผู้นำศาสนาจักรทั่วทิศสานุทิศในโลกนี้ มาปรึกษาหารือ ในการตัดสินใจเพื่อแนวทางในการ ปฏิบัติชีวิตอย่างวงกว้างและให้ก้าวไกลออกไป นะครับ ชี้ให้เห็นถึง สถานะ ของบุคคลที่จะต้องทำหน้าที่ด้วยความเอาใจใส่ และต้องบังเกิดผลด้วยไม่ว่าคนนั้นจะเป็น บิชอปอาร์คบิชอปเป็นบาทหลวงเป็นนักบวชชายหญิงเป็นคาร์ดินัลเป็นสันตะปาปาเป็นใครก็ตาม จะต้องเปลี่ยนแปลง จะต้องเปิดใจ นะครับเพื่อการปฏิรูปทั้งตัวเองและเพื่อส่วนรวม ฉะนั้นพระสันตะปาปาพระองค์นี้จึงเฉียบคมในการตัดสินพระทัย นะครับ ที่จะ ให้พระศาสนาจักรนั้น รอดพ้นจากภัยพิบัติทั้งปวงยิ่งยุคนั้นในสมัยพระองค์นะครับ มีความขัดแย้งสูงมากเลยพระศาสนาจักรในยุโรป โดยเฉพาะความขัดแย้งระหว่างพวก บรรดาสมณะ กับพวกคนที่ใช้แรงงาน โอ้เป็นเป็นปัญหาใหญ่ในยุคนั้นนะครับ ก็เกิดความกระอักกระอ่วน หลายหลายสิ่งหลายอย่าง ยุคนี้ก็ยังเกิดขึ้นเรื่องแบบนี้นะครับ ในสังคมของบรรดาสมณะ กับประชาสัตบุรุษ ก็เป็นเรื่องที่ยังเกิดขึ้น ฉะนั้น ปัญหาในโลกมันก็ยังอยู่ จนวันนี้ ภาษาจักรจึงแบบว่าไม่หยุดยั้ง นะครับ โดยเฉพาะในยุคของจอห์นยี่สิบสามนั้นปัญหาเรื่องสงครามก็มี และโดยเฉพาะอย่างยิ่ง ช่วงนั้นเนี่ยก็มีการขวาดล้าง ทำลายเผ่าพันธุ์ฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ชาวยิวอันนี้ก็มีอยู่แล้วนะครับ แม้ว่าหลายหลายหลายสิบปีที่ผ่านมานะครับหกสิบเจ็ดสิบปีที่ผ่านมาเป็นยุคที่ ที่ที่เรียกว่าโหดเหี้ยม พระสันตะปาปาพวกนี้ก็ ด้วยความมยุติธรรมก็ช่วยเหลือนะครับ ชาวยิว รอดพ้นจากการถูกล้างเผ่าพันธุ์นี่ก็ น่าจะประมาณกับ สองหมื่น กว่าคนนะครับ ในในยุคนั้น แล้วก็พระสันตะปาจอห์นยี่สิบสามนั้นก็ได้ดำเนินชีวิตแบบเป็นบุคคลที่ มี sense of humor เป็นบุคคลที่มีอารมณ์ขัน มีการที่รู้จัก หลีกเลี่ยงวิกฤตได้ยังไง ใช้วิกฤตให้เป็นโอกาสอยู่ตลอดเวลา ด้วยพยานเอื้ออาทรขององค์พระผู้เป็นเจ้าที่ช่วย ให้พระองค์นั้นได้เจริญชีวิต และสิ่งที่น่าประทับใจก็คือพระองค์เป็นคนเริ่มการเสวนา นี่เรียกว่าเป็นวัฒนธรรมแห่งการ พบปะกัน เสวนาในภายในศาสนาจักรที่มีการแตกแยกมาก เสวนากับพี่น้องโปรเตสแตนต์ กับพี่น้องออร์โธดอกซ์ กับพี่น้องชาวยิว กับพี่น้องชาวมุสลิม กับพี่น้องศาสนาอื่นๆอันนี้พระองค์ ฉลาด ว่าเราต้องก้าวเดินไปด้วยกันนั่นเอง สวดภาวนาขอพระเยซูเจ้าตลอดเวลานะครับ ที่สำคัญสุดโดยเฉพาะการแตกแยกนั้นพระองค์จึงภาวนา โดยที่จะใช้ เรียกว่าบทภาวนาของนักบุญจอห์นอัครสาวกนะครับที่บทที่สิบเจ็ดนั่นแหละที่ อุตออมเนตอูนุมซิน ขอให้ทุกคนได้มาเป็นหนึ่งเดียวกัน นี่แหละครับสิ่งที่เป็นหัวใจ ฉะนั้นประวัติของพระองค์นั้นก็น่าสนใจ นะครับจอห์นยี่สิบสามนั้น จริงๆแล้วมาจากครอบครัวชาวไร่ชาวนา เป็นบุคคลที่ซื่อๆนะครับ ที่อยู่ในหมู่บ้านเล็กๆที่ใกล้กับกับเมืองแบร์กาโมทางเหนือของอิตาลี และเกิดในปี หนึ่งแปดแปดหนึ่ง ชื่อเดิมนะครับชื่ออันเจโล โจเซปเป้ รอนคาลีอันนี้ชื่อเดิมของพระองค์นะครับ ฉะนั้น เวลา เวลานั้น ได้อยากจะไปบวช ก็สมัครไปไปบวชเป็นบาทหลวง จึงบวชใน ปี หนึ่งเก้าศูนย์สี่ คศ และ ช่วงนั้นเกิดสงครามโลกครั้งที่หนึ่งถูกเกณฑ์ไปเป็นทหารนะครับ จึงต้องแม้ว่าเป็นบาทหลวงก็ ก็ก็ก็เข้ากองทัพแหละ นะครับ แต่หน้าที่ของพงก็คือแบกเตียงหามเตียงคนไข้ <laughs> คนเจ็บคนป่วย นะครับ และก็ต่อมาก็ได้ตัวเองได้เป็น ผู้อำนวยการระดับชาติเลยนะครับ ของ องค์กรองค์กรที่ประกาศความเชื่อ และเป็นคนที่ยืนยันความเชื่ออย่างอย่างมั่นคงเป็นคาทอลิก นะครับ และได้รับเลือกให้เป็น บิชอปนะครับ ในปีคศหนึ่งเก้าสองห้า และแต่งตั้งเป็นอาร์คบิชอปที่เป็นสมณทูตนะครับไปประจำประเทศบุลกาเรีย และต่อมาไปประเทศตุรกีไปเป็นสมณทูตที่ประเทศฝรั่งเศส และในระหว่างสงครามโลกนั้นก็เกิดวิกฤตอีกพระองค์จึงแบบร่วมมือกับพระอาณาจักรใน นิกายต่างๆสร้างความสัมพันธ์อันดีมาก กับพี่น้องต่างศาสนาอะไรต่างๆนะครับ แล้วก็ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบสาม ได้รับแต่งตั้งเป็นพระคาร์ดินัลนะครับ เป็นประมุข ของเมืองสำคัญก็คือเวนิสเป็นพระอัยกา และต่อมาเมื่อพระสันตะปาปีโอที่สิบสอง ได้สิ้นพระชนม์หนึ่งเก้าห้าแปดนะครับตุลาคมเนี่ย ก็ได้รับเลือกขึ้นมา เป็นประมุขเป็นพระสันตะปาปานะครับตอนนั้น มีพระชนอายุเจ็ดสิบหกปี หลายคนก็คิดว่าคงอยู่ไม่นาน นะครับคงไม่ได้ต้องทำอะไรเพราะตอนนั้นเขารอองค์หนึ่ง นั่นก็คือจอห์นบัพติสตามอนตินีก็คือเปาโลที่หกเป็นคนฉลาดเขาคิดว่าเป็นโป๊ปแน่นอนแต่ว่าเลยเลือกคนนี้มาขัดตาทัพเพราะว่า มอนตินีหรือว่าเปาโลที่หกตอนนั้น ยังไม่ได้เป็นพระคาร์ดินัลนะครับ ก็เลยเหมือนกับเอามาขัดตาทัพใครๆก็คิดว่าเลือกองค์นี้แหละอายุมากแล้วเดี๋ยวก็ไปสวรรค์แล้ว แต่ที่ไหนได้โลกเปลี่ยนไปเลยนะครับเพราะพระสันตะปาจอห์นยี่สิบสามนี่แหละ และพระองค์ก็เปลี่ยนชื่อจากอันเจโลจูเซปเป้รอนคานีเปลี่ยนเป็นจอห์น หรือว่าโจวานนี ก็บิดาของท่านที่โจวานนีชื่อจอห์นแล้วที่สำคัญสุดท่านอยากจะให้ นักบุญจอห์นผู้นิพนธ์พระวรสารและจอห์นแบปติสต์ เป็นองค์ประถมภ์ของพระองค์นะครับ ก็เลยเลือกจอห์น ก็เลยจอห์นยี่สิบสามเนี่ยแหละครับเปี่ยมด้วยคุณงามความดีมากมายไม่ต้องพูดถึง นะครับเป็นคนที่สุภาพอ่อนโยนลึกซึ้ง และก็ซื่อมาก นะครับแล้วก็มีอารมณ์ขันเจริญชีวิตแบบ เรียกว่าเรียกว่าประทับใจต่อผู้พบเห็น แล้วก็แล้วก็ คล้ายๆว่าโป๊ปฟรังซิสก็มีลักษณะเหมือนกันนะครับ ที่สำคัญมีอารมณ์ขันไม่มีใครคิดเลยว่าจอห์นยี่สิบสามนั้นจะขึ้นมาเป็นพระสันตะปาตอนนั้นที่เขาเตรียมเสื้อผ้าไว้เนี่ย เตรียมไว้แบบ ตัวเล็กๆใส่ไม่ได้ นะครับพอเลือกพระองค์นี้ขึ้นมาอ้วนนะครับ ใส่เสื้อผ้าไม่ได้เลยตอนนั้นก็เลยต้องใช้เข็มกลัดมาอะไรต่างๆนานา ตอนที่พระองค์ปฏิรูปวาติกันนะครับก็ขำๆก็บอกให้สถาปนิกไปออกแบบมา ไปออกแบบ มาใหม่ นะครับที่พักที่อะไรในวังพระสันตะปาเพราะว่ามันอุดอู้เหลือเกินอยากจะให้เป็นสัญลักษณ์ที่หน้าต่างอะไรสถาปนิกก็ออกแบบมา พระองค์รีบส่งกลับไปเลย ส่งกลับมาก็อุตส่าห์พูดอารมณ์ขันให้สถาปนิกบอกว่า พระองค์นั้นชื่อเทวดาชื่อเทวดาจริงๆนะครับเพราะว่าชื่อเดิมชื่ออันเจโล อันเจโลจูเซเป้ อันเจโลนั้นแปลว่าทูตสวรรค์นะครับเป็นเทวดา พระสันตะปาจึงหยอกสถาปนิกว่าเราเป็นเทวดาก็จริง แต่เราเป็นเทวดาที่ตกสวรรค์มาอยู่บนโลกนี้ หมายความว่าไงครับ หมายความว่า สถาปนิกออกแบบในวาติกันไม่มีห้องน้ำ พระองค์บอกพระองค์ก็ต้องการไปห้องน้ำเหมือนกันไม่ใช่ชื่ออันเจโลแล้วจะชื่อเทวดาแล้วจะไม่ต้องไปห้องน้ำ อันนี้เป็น ฉะนั้นสถาปนิกจึงออกเข้าใจแล้ว ฉะนั้นก็ไปแก้ไขในวาติกันจึงเพิ่มห้องน้ำมากมาย นะครับฉะนั้นก็นี่เป็นเรื่องเล่าแต่ว่าคติพจน์ของพระสันตะปาพระองค์นี้นั่นก็คือว่า ใช้ภาษาละติน Obedientia et Pax ก็แปลว่าความนอบน้อม เชื่อฟัง และ สันติสุข ฉะนั้นพงจึงเน้นเรื่องสันติสุขอย่างมากทีเดียว สมณสารที่มีชื่อเสียงมาก ในระดับโลก จากพระสันตะปาพระองค์นี้ก็คือชื่อว่า ปาเชมอินเตริส นั่นก็คือสันติสุข จงอยู่ในแผ่นดิน โอ้โหพระสันตะปาออกมาตรงนี้ยังมีผล ที่ถ้าใครไม่เคยอ่านต้องไปอ่านเลยนะครับ เป็นสมณสารเวียนที่ ส่งผล มากต่อชาวโลกเพื่อสันติสุขเสาหลักที่แท้จริงของสันติสุขอยู่ที่ไหน นะครับ อันนี้เราต้องต้องต้องเรียกว่า ยังต้องอ่าน นี่เป็นความจริง ที่พระองค์ได้อยากจะบอกกับชาวเรา พระองค์นอบน้อมจริงๆต่อพระประสงค์ของพระเจ้าในทุกสิ่ง และพระองค์เป็นบุคคลที่เปี่ยมไปด้วยสันติสุข และถ่ายทอดมาจน ทุกวันนี้ นะครับ พระองค์ก็ เรียกว่าถ้าใครได้เสวนาด้วยเนี่ยก็จะรู้สึกว่า ได้รับความรู้ผ่อนคลาย แล้วก็เรียกว่าทำให้เรียกว่ามีพลังในการเจริญชีวิตนะครับ และวันนี้ก็อยากจะชวนเชิญ ให้เราได้เอ๊ะถามตัวเราเองว่าเรารู้เรื่องราวเกี่ยวกับเรื่อง อา สารต่างๆเนี่ย ของสภาสังคายนาวาติกันที่สอง สิบหกฉบับเนี่ย เรามีความรู้บ้างไหมอย่างไร หกสิบสามปีเนี่ย เรามีเอกสารแต่ยังไม่ได้เรียกว่าปฏิบัติจริงจังยังทันสมัยตลอดเวลา ทุกเรื่องทุกประเด็น นะครับ เราน่าจะเรียกว่านำมารื้อฟื้น เพราะเพราะว่าพระอาณาจักรของเรายังต้องการ รูปแบบ ของนักบุญจอห์นที่ยี่สิบสาม พระองค์แม้ว่าไม่มีอัศจรรย์ที่เด่นชัดนะแต่พระสันตะปาฟรานซิส สถาปนาเป็นนักบุญเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายน สองพันสิบสี่ เมื่อเร็วๆนี้เอง นะครับพร้อมกับจอห์นปอนที่สอง ฉะนั้นเราจึงต้องวอนขอ ให้พระสันตะปา พระองค์นี้เนี่ยช่วยเรา เพราะอยากจะให้ ดลใจ ให้เกิดกับบุญญาราศีทั้งแปดองค์แห่งประเทศไทยด้วย เพื่อจะได้เป็นพลังในการประกาศข่าวดีนะครับ วันนี้เราก็ฟังบทอ่านจากโจเอลประกาศก ที่เขียน เตือน เรื่องว่าการที่จะสิ้นสุดโลกนี่แหละสิ้นสุดแน่นอน วันใดวันหนึ่ง วันนั้นจะมาถึง โจเอลได้ทำนาย เอาไว้แล้ว สักแปดร้อยปีก่อนพระเยซูเจ้าประสูติในโลกนี้ ว่า เหตุผลเดียวที่โลกนี้จะยิ่งจบในเร็ววันนั้น ก็เพราะเป็นฝีมือมนุษย์นั่นเองแหละ เราทำลายกันเองหลงลืมตัวเอง ใช้อำเภอใจในทางที่ผิด สอนในสิ่งที่ผิดผิด ให้อำนาจปีศาจมาครอบงำ และวันนี้โจเอลได้เตือนจริงๆสรุปคำเดียวเองนะครับ ต้องฟังเสียงของพระเจ้า แค่นั้น วันนี้เราฟัง การดลใจจากพระเจ้าหรือไม่ เราต้องฟังโดยวิธีการต่างๆนะครับในเรามีวิธีการเยอะแยะที่จะได้ยินเสียง ของพระเจ้า ที่จะมาเตือนสติเรา และพระวรสารวันนี้ก็เตือนสติเราบุคคลที่ฟังเสียงพระเจ้าดีที่สุดก็คือพระแม่มารี พระเยซูเจ้าจึงยกย่อง พระแม่นั้นเป็นผู้ฟังพระวาจาพระเจ้าและปฏิบัติตามฉะนั้น เราเองทุกคนนั้นเราก็เป็นผู้ ที่ได้รับการโปรดปรานจากพระเจ้าอย่างแน่นอน ถ้าเราฟังแบบพระแม่มารี หลายคนก็บอกว่าโอ้พระแม่มารีนั้นโชคดีจังเลยที่ได้เลี้ยงดูพระเยซูเจ้าแต่ไม่ใช่หรอกเรานั้นโชคดีโชคดีมาก เพราะเรานั้นเป็นคนที่มีโอกาส ได้เห็นเรื่องราวมาตลอดเวลาวันนี้พ่อก็สุดสัปดาห์นะครับก็จะมี บุคคลมา จาริกมาบำเพ็ญจรนะครับต้องขอบคุณประชาสัตบุรุษที่วัดสะพานใหม่เป็นแองโกลโฟนนะครับพวกที่ใช้ English speaking จะมาจาริกมาบำเพ็ญจรที่นี่นะครับ เจ็ดสิบแปดสิบ คนพ่อยินดีต้อนรับนะครับขณะเดียวกันเย็นวันนี้นะครับ เวลา หกนาฬิกาสิบแปดจุดศูนย์ศูนย์ น.นะครับ เป็นวันเสาร์สัปดาห์ที่สองของเดือน เดือนนี้นะครับก็ขอให้ ได้ ได้มาร่วม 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 แห่เรียกว่าแห่พระธาตุบุญญาราศีคุณพ่อนิโคลัสด้วยกันนะครับพระคุณเจ้าวุฒิเลิศแห่ล้อม จะมาเป็นประธาน ในการแห่พระธาตุในวันนี้นะครับก็เชิญชวนนะครับเพราะว่านี้เป็นเครื่องหมายอันหนึ่งที่ แสดงความเชื่อความศรัทธาเพื่อจะให้ ฟามาซังติตาติสหรือว่าความศักดิ์สิทธิ์ ของคุณพ่อนิโคลัสบุญญาราศีได้แผ่กระจายไปทั่วก็เป็นเงื่อนไขในการที่จะ สถาปนาเป็นนักบุญนะครับฉะนั้นวันนี้ยังมีเวลานะครับใครที่อยู่ที่กรุงเทพต้องแสดงความเชื่อความศรัทธาอย่างไรขอเชิญชวนนะครับให้มาบำเพ็ญจรนะครับมา จาริก ที่นี่สักการสถานที่สัมพรานนะครับ ขอเชิญนะครับ ว่าเราก็สุดสัปดาห์ไม่รู้จะไปไหนมาขอพร จากองค์พระผู้เป็นเจ้าผ่านทางบุญญาราศีนะครับ ก็วันนี้ในบูชาขอบคุณในวันนี้ ก็สำหรับ ที่ขอมานะครับเพื่อขอบคุณพระเจ้าและขอพรพระเจ้าสำหรับครอบครัวของ คุณพี่แปแปตูอามาริสา และคุณสุพรโควิทุลกิจนะครับที่ขอพระพรจากพระเป็นเจ้า เอาไว้นะครับ และขอให้พระเจ้าเมตตาประทานพระพรตามที่ปรารถนาทุกประการภาวนาสำหรับศาสตราจารย์ดอกเตอร์รัตติกรจงวิสารนะครับที่ได้ขอคำภาวนามาขอบคุณบุญญาราศีขอบคุณพระแม่มารีนะครับ แล้วก็ คำภาวนาสำหรับพี่น้องทุกคนโดยเฉพาะ ผู้ที่มีวันคล้ายวันเกิดในวันนี้ด้วยนะครับ ก็คือวันที่ สิบเอ็ด ตุลาคม และผู้ที่เกิดเดือนตุลาคมนะครับ และนอกนั้นก็พออธิษฐานภาวนาสำหรับผู้ที่เจ็บป่วยทุกคนและผู้ที่ดูแลคนป่วยทุกคน เพราะบุคคลเหล่านี้ต้องการ กำลังใจนะครับ แล้วก็ผู้ที่เพิ่งจะขอเข้ามาให้คิดถึงเป็นพิเศษก็คือยอแซฟสักกรินนะครับ พอก็คิดถึงทุกคนเลยครับ แม้ว่าไม่ได้เอ่ยชื่อก็ตาม และนอกนั้นเจตนารมณ์สำหรับผู้ที่ฟังเทศน์ฟังธรรมในวันนี้ทุกคน ขอพระเมตตาจากพระเป็นเจ้าได้มาถึงชาวเราทุกคนนะครับ อาเมน